สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าช่วยนายกมา
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
อ่า วันนี้พามาดูที่ยิงราคานะครับ ซึ่งก็มีหลายแบบนะครับ ที่ยิงราคาก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นในแนวลักษณะนี้นะครับ ของผมก็ซื้อมาแล้วนะสามตัวสั่งในเน็ตนะครับ ก็ การใช้งานก็อยู่ที่ แล้วก็จะมาบอกวิธีการใส่กระดาษนะครับ กระดาษเราซื้อมาเป็นม้วนนะครับ มาดูวิธีการใส่นะครับ ในลักษณะใส่กระดาษมันจะมี นี่ครับตัวนี้ก็ดึงออกมานะครับ ก็จะมีตัว ไว้ใส่กระดาษนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับในร่องมันนะครับ ในร่องมันนะครับ ส่วนรุ่นรุ่นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็เหมือนกันดึงออกมาครับ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ดึงออกมาเหมือนกันนะครับ ดึงออกมา มันจะมีล็อกให้ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปแค่นั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เหมือนกัน แต่รุ่นนี้จะดึงยากหน่อยนะครับ รุ่นนี้จะดึงยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นตัวล็อกข้างในนะครับ เราต้อง นี่ครับได้แล้วครับ ดึงออกมานี่ครับ มันจะเป็นตัวล็อกข้างใน มันต้องง้างออกนะครับ ง้างออก มันก็เลยยากหน่อยนะครับ รุ่นนี้จะยากนะครับ ไม่ควรใช้ สำหรับคนที่ใช้ไม่ค่อยชำนาญนะครับ ใช้รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้จะดึงง่ายกว่านะครับนี่ นี่ครับแค่นั้นเอง นี่นะครับ อ้าว no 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 อ้าว ไม่ต้องช่วยครับไม่ต้องช่วยครับ มีคนมาช่วยครับวันนี้
ใช่
อ๋อหนูจะมาช่วยพ่อเหรอ
ทำไม
มาช่วยใส่พ่อเหรอใครทำเสียล่ะ
ห้า
นิชาทำเสียเหรอ เห็นไหมนั่นเห็นไหมพ่อต้องซื้อใหม่เลยเนี่ย หมดตังค์เลยเห็นไหมเนี่ย หนูอย่าเล่นดิลูก หนูหนูวางไว้ดิ
อีดา
เอาวางไว้วางไว้ วางไว้จ้าวางไว้
เนี่ยมอง
อ่าหนูไปดูเดินของไปไปเดินของดูทางนู้นไป ไปนี่ครับ
ได้
เรามีเด็กเราต้องดูเอาโทรศัพท์ให้ตา นะครับต่อครับ อันนี้ก็ ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เราต้องเอาฝั่งนี้ไว้บนนะครับกระดาษ ปลายมันนะครับไว้บน ส่วนส่วนด้านหลังเราต้องเปิดออกให้หมดนะครับ เปิดออกให้หมดเลยนะครับนี่ นะครับ ก่อนมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะปิดปุ๊บแล้วก็งัดออกมา ปั๊บ แล้วอันนี้ก็ดึงออกมาปุ๊บนี่นะมันเป็นล็อกนะครับ
ลูกไปถนนแล้วหรือเปล่า ลูกไปไหนแล้วพี่ปาล์ม
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อ่ะ เปิดขึ้นมาปุ๊บตรงนี้เด้งมาครับ กดตรงนี้ลงนะครับ กดทั้งสองข้างครับกดลง กดลงแล้วมันจะได้เด้งขึ้นมา แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ในลักษณะนี้นะครับนี่ ลักษณะนี้นะครับ แล้วปลายอยู่ข้างบนนะครับ ปลายอยู่ข้างบนแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปข้างในนะครับไปจนทะลุออก นะครับ แล้วก็ยัดออกมานะครับ ออกมาในรูนี้ นี่ครับ ให้มันทะลุมาที่รูนี้นะครับ แล้วก็ ให้ปิดตัวนี้ก่อน นะครับนี่ครับปิดตัวนี้ก่อน นะครับ ครับให้ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ข้างบน นะครับ ปึ๊บ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า นั่นก็ได้แล้วครับนี่ ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ก็ยิงได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาตั้งนะครับ ถ้าตั้งแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับดึงตัวนี้ออกมาก็หมุนครับหมุนตามเลข สมมติผมตั้งอยู่ที่เลขสองร้อยห้าสิบนะครับผมก็จะ กดลงไปนะครับ แล้วผมก็จะ แล้วก็ แม็กเลยครับ เห็นไหมครับปุ๊บ มันก็จะออกมานะครับนี่ สองร้อยห้าสิบนะครับนี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆ โอเคฝากกดติดตามด้วยนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์สวัสดีครับ